สารเสริมประสิทธิภาพ 3 พลังซิลกี้ตัวนี้นะลูกค้านะ มีชื่อสามัญด้วยนะคะโมโนโลรีเอสเตอร์บวกกับไดเอทิลีนไกลคอลนะลูกค้าตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นสารเสริมประสิทธิภาพ สามพลังนะลูกค้านะพลังที่1นะลูกค้านะช่วยทำให้นะคะลูกค้าเกาะติดใบพืชได้ดีนะลูกค้าพลังที่2ก็คือให้ยาแผ่กระจายไวนะคะลูกค้านะทั่วถึงพืชนะลูกค้าพลังที่3ก็คือ ให้ยาดูดซึมผ่านปากใบนะคะได้ดียิ่งขึ้นนะลูกค้านะหรือเราเรียกง่ายๆนะลูกค้าเวลาลูกค้าผสมสารเคมีนะลูกค้าไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเกล็ดผงครีมน้ำนะลูกค้าให้มันเข้ากันนะคะไม่แยกเป็นตะกอนนะคะลดแรงตึงผิวแผ่กระจายนะคะลูกค้าดูดซึมได้ดีนะลูกค้าลดการเกิดฟองของสารผสมนะลูกค้าตัวนี้อัตราการใช้น้อยมากนะลูกค้า3-5 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรเท่านั้นถ้าลูกค้าใช้โดรนนะคะลูกค้าก็ใช้ 3-5 ซีซีต่อ 10 ลิตรในระบบโดรนนะลูกค้านะโอเคใครที่มองหาสารเสริมประสิทธิภาพ 3 พลังนะลูกค้าแนะนำตัวซิลกี้ตัวนี้นะคะ